สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นเศรษฐีนำโชคนะครับ แน่นอนนะครับว่าคนไทยส่วนมากนั้นหนีไม่พ้นเรื่องดวงหรือโชคลาภอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เช่ามาจากวัด หรือผู้ที่มีชื่อเสียง รวมถึง ในลักษณะของการไหว้เพื่อขอพรจากสถานที่ หลายคนมักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีของดีนะครับ มาในวันนี้ก็มีต้นไม้ที่เชื่อกันว่าช่วยในเรื่องการนำโชคเช่นกันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆต้นเศรษฐีนำโชค ขอบอกเลยว่าต้นนี้ ดีจริงๆนะครับแต่เป็นอย่างไรจะอธิบายให้เข้าใจนะครับ สำหรับต้นเศรษฐีนำโชคดูแลง่ายสบายเงินในกระเป๋านะครับเพื่อนๆต้นเศรษฐีนำโชค มีลำต้นที่ค่อนข้างเล็กน่ารักมากๆเลยนะครับลักษณะของใบที่ทำให้ต้นนี้มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นก็คือใบสีเขียวเข้ม มีลายด่างเป็นแนวยาว นอกจากนี้ต้นเศรษฐีนำโชคออกดอก ที่น่ารักให้เชยชมอีกด้วย และไม่ใช่เป็นเพียงความสวยงามเท่านั้นนะครับเศรษฐีนำโชคความหมายยังเกี่ยวกับโชคลาภที่จะอยู่กับเจ้าของต้นไม้นี้อยู่เรื่อยๆนะครับไม่ขาดหายเช่นเดียวกับระยะเวลาดอกของเขาที่จะทนทานนะครับ ยิ่งออกดอกเราก็จะได้โชคนะครับ อยู่นานเรื่อยไปสามารถปลูกไว้ได้ทั้งบ้านนะครับไม่ว่าจะลงดินในสวนหรือกระถางเล็กๆก็น่ารักนะครับเพื่อนๆดูสิใบสวยมากเลย การดูแลต้นเศรษฐีนำโชคด้วยความที่เป็นไม้พันธุ์เล็กจึงดูแลง่ายอย่างมากสำหรับเศรษฐีนำโชคขยายพันธุ์สามารถปักชำได้เลยรับรองว่าโตได้แน่นอน 100% นะครับเพื่อนๆแต่จำเป็นต้องคอยสังเกตในช่วงแรกๆอย่างเป็นประจำว่ามีความผิดปกติหรือเปล่า แต่ส่วนมากก็สามารถโตได้เองอยู่แล้วในส่วนของต้นเศรษฐีนำโชควิธีดูแลต้นไม้พันธุ์นี้จะชอบดินร่วนที่ปนทรายนิดหน่อยนะครับชอบความชื้นและแสงแดดในระดับที่พอเหมาะ คอยรดน้ำได้วันละครั้งหรือหากไม่มีเวลามากก็สามารถรดน้ำ 4-5 ครั้งต่อสัปดาห์ก็ได้เช่นกันนะครับ ต้นเศรษฐีนำโชคที่ให้ประโยชน์ในเรื่องของโชคลาภเป็นที่พึ่งทางจิตใจของผู้ปลูกได้และนอกจากนี้แล้วยังมีประโยชน์ที่แอบซ่อนอยู่โดยที่ใครหลายคนยังไม่รู้นั้นก็คือ เศรษฐีนำโชคฟอกอากาศได้ดีด้วยนะครับเพื่อนๆและด้วยความที่มีขนาดเล็กน่ารักจึงสามารถปลูกในกระถางเล็กๆและนำไปไว้ในห้องนอนหรือออฟฟิศที่ทำงานได้ด้วย ก็จะช่วยทั้งเสริมโชคและอากาศที่บริสุทธิ์นะครับเพื่อนๆเมื่อมาดูราคาต้นเศรษฐีนำโชคแล้วจะอยู่แค่เพียงเริ่มต้นที่หลักร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับหากลองเทียบกับประโยชน์ความน่ารักและการดูแลที่ง่ายอย่าง ที่กล่าวไปนั้นว่าเป็นต้นไม้ที่ดูแลง่ายแล้วก็ คุณภาพเกินราคานะครับเพื่อนๆเราจะปลูกไว้ประดับก็ได้ฟอกอากาศก็ได้นะครับและก็ นำโชคให้เรานะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพื่อนๆผมว่าต้นไม้นี้เหมาะสำหรับที่จะเอามาปลูกประดับ ได้นะครับ ใบก็สวยงามน่ารักนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมหามาปลูกกันนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามมารับชมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอขอบคุณนะครับ